สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดู รถไถฟอร์ดรถในตำนานเนาะ ฟอร์ด6600เนาะ โอ้ดันดีอะวะ อันนี้เป็นเสียอ้อยนะนี่ รถแกเองเหรอคะนี่ อ๋อ
เพิ่งเปลี่ยนใหม่เพิ่งยกเครื่องใหม่
โอ้เพิ่งยกเครื่องใหม่ด้วย
รอมีเงินอีกก่อนจะไปติดเทอร์โบเพิ่ม
จริงเหรอ โอ
นี่แหละพ่อท็อปรุ่นต่อไป
้ โอ้แกดันดีอะวะ
60,000 กว่า
อันนี้เพิ่งไปยกเครื่องมาใหม่60,000กว่า กี่ปีแล้วเหรอคะเนี่ยรถคันนี้
โอ้ย20 ปีได้
จริงเหรอ โอ้ไอตัวเล็กทำไมมันรู้เรื่องดีเลยนี่
มือสองอ่ะมือสอง ก็20 ปีแล้ว
อ๋อ
เรือมาจากเมืองอันนี้เมืองนอกค่ะ ใส่เรือมาจากเมืองนอก
หกหก
อืม
ศูนย์
โอ
เป็นช่างบอกว่าไม่ให้ขาย
้
แล้วเขาจะออกใหม่ไง
อืม
เขาจะเอาอันนี้ไปเทิร์นแล้วออกใหม่ช่างบอกไม่อ้ยากขายเพราะอันนี้สุดยอดแล้ว
โอ
น้องรุ่นเนี้ยดีแล้วนี่
ค่ะ
เขาบอกสุดยอดแล้วให้ยกเครื่องดีกว่า
โอ้เป็ นมือสองเก่านอกแท้ๆเลยขึ้นเรือมาเลย
แต่ตามจริงพ่อคิดว่าจะขายไปซื้อนิวฮอลแลนด์
เหรอ นิวฮอลแลนด์น่ะดันสู้ไอ้นี่ไม่ได้ดิ
ช่างบอกอย่างนั้นเลย
เออ เนี่ยเป็นรถรุ่นเขาหาเลยนะ
บอกไอ้ช่างบอกแหละช่างบอกไม่ให้ขาย
ถ้าขายอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้แหละ ถ้าขายอย่างนี้เขามีคนมาเอาเลย เขาชอบเพราะว่าพวกนี้มันดันดี พวกไร่อ้อยน่ะชอบชอบ
แต่ก่อนนะรับจ้างแหละรับจ้าง
อืมสมัยนั้น
ไม่เสียเลยนะพี่ไม่เคยเสียเลย
นี่ไงของแท้มันไม่จุกจิกไง
เสีย น้อยมาก
เลอ ซื้อมาเท่าไหร่นี่
ไม่รู้เหมือนกันซึ่งแต่หนูยังไม่แต่งงานมา
<laughs>
ตั้งแต่สมัยพ่อยังประมาณ
เดี๋ยวให้คนดูด้วย
18 19นี่แหละ
นี่
เองทำไมรู้ดีแท้เองเกิดแล้วหรือ
ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลย
<laughs>
รู้หมดแหละ
เลอ
รู้จักในสมุดอัลบั้มพ่อ
โอ้เก่งจัง อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วนี่
อะไรครับ 9ครับ
9 ขวบ โอ้เก่งแท้
9 ขวบ
ไม่เขาพูดเหมือนผู้ใหญ่อะเขาไม่ได้พูดเหมือนเด็กไง อืม
พูดจนหาว่าบางทีจนหาว่าพ่อแม่สอน เหรออะไรนี่ไม่ได้สอน
ไม่เขาเป็นของเขาเองเออโอ้
เขาเป็นของเขาเอง บางคนพูดจนเรากลัวไงว่าเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อะ ไม่อันนี้เขาพูดมีหลักการดิ <laughs> โอ้
อันแป๊บเดียวเอง
แกดันแป๊บเดียวเอง
ไหน
อันนี้กี่เที่ยวนะ
ฮะ
200กว่าเที่ยว
สามลูกสาม
อันนี้200กว่าเที่ยวแกมาดันนานหรือยังคะนี่
อะไร สอง ฮะ
แกมาดันนานหรือยัง
เพิ่งมาเองค่ะครึ่งชั่วโมงได้
โอ้มาไม่ทันแกดันเนาะดูแกดันแป๊บเดียวนะคะนี่ล้มกองดิน200กว่าเที่ยวแป๊บเดียวคนดันเป็นอย่างนี้แหละ
เท่าไหร่แล้ว
อืม
50พอมีครอบครัวที่สาม คันเขียวเท่าไหร่แล้ว 2 5 4 3 มา สองสีขาว เขียวเท่าไหร่ 2 สีฟ้า สีฟ้าในรอบที่สาม
อืม อันนี้เป็นรถนำเข้านะคะเอ๊ะบ้านกระดึงเขาชอบเอารถ สั่งรถมาเองเลยเนาะขึ้นเรือมาเหมือนกับใครเนาะคือพวกรถคันนั้นอะรถอะไรนะ รถฟอร์ด T1150 คันใหญ่นั้นเหมือนกันเนาะ อ๋อ เมื่อก่อนแกทำงานอะไรเหรอคะ
แต่ก่อน หลายอย่างสีข้าวรถเกี่ยวรถสีรถนวดข้าว
อ๋อ
ตั้งแต่12 13ตั้งแต่จบม.3
เหรอ
ก็สีข้าวรถนวดข้าว
อืม
แล้วก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงแล้วก็แต่งงาน
โอ
แล้วก็ก้ลับมาเลี้ยงวัวอีก
โอ
รู้จักครู้น้อยไหมคะครูสุธา
พี่ไม่รู้หรอกพี่ไม่ใช่คนที่นี่
ไม่ใช่คนที่นี่ต้อง
พี่ไม่ใช่คนนี้ วันนี้ไม่กล้าไปถ่ายที่แดดเด้อพี่น้องร้อนมากวันนี้
ร้อนมากวันนี้เมื่อวานอากาศดีมาก
อืม เนาะ
2 วันที่อากาศดีมาก
เจ็บแขน
อากาศเย็นสบายนอนหลับเลยเปจนขาดอ่ะ
<laughs>
ผูกเปไว้เปจนขาด
แต่เชื่อไหมว่าที่นี่เย็นกว่าที่บ้านพี่ บ้านพี่อยู่ไม่ได้เลย โอ้แกดันดี
แต่เมื่อวันก่อนเย็นมากอากาศดีมากวันนี้แหละร้อน
อืม อันนี้ดันแล้วจะทำอะไรกันนี่
อันนี้ว่าจะปลูกหญ้าให้วัวนะคะ
โอ้ โอ้ใครมีวัวมีควายสมัยนี้นะสบายเลยเนาะ ต่อไปปุ๋ยแพงมากเลย
ขายค่ะไอ้ควายนี่โห ซื้อปุ๋ยเหมาโรงงานได้มั้ง
จริงเหรอ โอ้โหน้องมีกี่ตัว
ควายไม่มีมีแต่วัว
แล้ววัวมีกี่ตัว
14 ตัวเองไม่เยอะ
โอ้โห 14ตัวก็เงินล้านแล้วนะครับ
เพิ่งเลี้ยงใหม่ได้ปีเดียว
อืม โอเคค่ะ